สวัสดีครับ test ก่อนส่งกับ YashicaElectro 35 นะครับ ตัวนี้เป็นรหัส 652 นะ ลูกค้าแจ้งรายละเอียดมา ลูกค้าแจ้งรายละเอียดมานะครับ YashicaElectro 35 GSN ฮ่องกง 652 652 ไม่แน่ใจเมื่อกี้ผมอ่านผิดหรือเปล่า 652 นะครับ อาการระบบไฟไม่ทำงานตัวนี้ก็ จัดการรื้อพวก ระบบวงจรแล้วก็สายไฟไล่เรียงใหม่นะครับผมเพื่อหาสาเหตุนะ มาทีนี้ผมมา test ระบบเลยดีกว่า เบื้องต้นผมจะ test เจ้าตัว เช็คแบตเตอรี่ก่อนแล้วกัน เช็คแบตเตอรี่ ติดนะครับ ต่อมาจะ test เจ้าตัวนับฟิล์ม 8 10ทีนี้ restart โดยการเปิดฝาหลัง เปิดฝาหลังละไม่ restart นะครับ โอเค เดี๋ยวจะแก้ไขส่วนนี้ให้ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของวิดีโอ test ก่อนส่งนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ test มาก่อนที่จะมาอัดวิดีโอแหละ แต่อันนี้เหมือนเป็น อีก test อีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการแก้ไขจุดนี้ให้นะครับ ต่อมา ผม test เจ้า timer ของตัวกล้อง เลนส์ใสดีนะครับ ตัวนี้ล้างเลนด้วยนะครับ เนื่องจากว่าต้องถอดวงจรด้านในเลนออกมา ม่านเปิดไปแล้วเนาะ ต่อ มาเป็น test ตัวปรับ ISO เวลาปรับ ISO barn door มันจะเปิดนะครับ จะพยายาม test ไปทุกตัวแล้วกันนะ เพราะว่าเป็นการเช็ค ถ้าเปิดไปที่ 1000 เนี่ย ม่านก็จะเปิดกว้างเห็นไหม นะ ถ้าเปิดไป ที่ ISO ต่ำๆ barn door มันก็จะ หุบลง โอเค ต่อมา โฟกัส smooth ดี ตัว F ปรับ F ปรับคลิก ตัวปรับโหมด ตามปกตินะครับ ตัวโฟกัสก็เช็คที่เลนแล้วนะครับ แล้วก็ปรับจูนที่ RF แล้ว ต่อมา ผมให้ดูตัววิวโดนล้างไปแล้วนะครับให้ดูแบบสะท้อนแสงเลยเนี่ย ถ้า มองสะท้อนแสงมันจะเห็นชัด ตัวเลนส์ก็ล้างไปแล้ว ตัวนี้ถือว่าทำทั้งตัว สักครู่นะ ต่อมาผมจะ test ไฟแสดงผลในช่องมองแล้วกัน ผมจะปรับไปที่ นี่นะ มันขึ้นนะ คือถ้าข้างบนขึ้น ข้างในต้องขึ้นนะครับ ต่อมา test โหมดการทำงานของกล้องแล้วกัน ผมจะ test ที่ชัตเตอร์ B ก่อน F เปิดตามปกตินะครับ ม่านเปิดเต็ม ต่อมา test ที่ auto ถ้าผมเอามือปิดตัววัดแสงไว้เนี่ย มันก็จะ speed ช้า นะ speed มันจะช้า แต่ถ้า ไม่เอามือบังวัดแสงไว้ มันก็จะเร็วกว่าตะกี้นะ ผม ไอตัวเรื่อง speed shutter นี่คือผม test ให้ดูแค่นี้เนาะ เพราะว่าจริงๆแล้ว test กับเครื่องแล้ว ม่าน 500 เปิด ม่าน 30 เปิดนะครับ คือมันได้ภาพชัวร์ๆอยู่ละ ตัว ด้านในห้องฟิล์มสะอาดดีนะครับ อาจจะมีรอยแถวๆนี้บ้างนะ เพราะว่าผมเอา โน้ตยัดเข้าไป บางทีมือมันหรืออะไรอย่างนี้นะ มือมันแล้วมันทำให้เป็นรอยคราบมันเฉยๆ ต่อมา มีอะไรให้ test อีก ไม่น่าจะมีอะไรให้ test ละ ให้ดูสภาพตัวกล้องนะครับ ใสดี เพราะล้างทั้งตัว ตัวนี้เป็นตัวล็อกปุ่มชัตเตอร์นะครับ ผมจะปลดออกนะ โอเค อื่นๆไม่มีอะไรละ ก็ขอจบการทำงานการ test ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ